เป็นค่ายใหม่ของเพจนะครับผมเป็นค่ายใหม่ของเพจ มีลูกของอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ลูกออมสินค่ะ
ลูกออมสิน ออมสินนี่มันอยู่ฟาร์ม
เฮียดมค่ะเฮียดมนครนายก
อยู่นครนายก
ค่ะ
ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียอันนี้น้องชื่อ
น้องลิลลี่ค่ะ 14 เดือนเกือบ 15 เดือนรุ่น14
น้องลิลลี่ 14 เดือน
ถึง 15 เดือนค่ะ
14 เดือนป๊าด
ค่ะ
มันจะเป็นลูกหนึ่งบนตัวเด็กโตเบื้องโตมันซ้ำควายเลี้ยง ซ้ำบ้านเนี่ย <laughs> ซ้ำลูกหนึ่งเนี่ย14 เดือนนะครับผม
ฉันรักเธอ เธอก็รู้อยู่ว่ารัก
ลิลลี่เนาะ
ค่ะน้องลิลลี่ค่ะ
ลูกพ่อออมสินแต่ว่าเข้าสนามหรือยังครับวันนี้ เข้าหรือยัง
ยัง
จะเข้าแข่งพรุ่งนี้
คู่แข่งพรุ่งนี้ ค่ะ
แข่งพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เพิ่งมาถึงเนาะ
เพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งลงรถเลยค่ะ
นี่น้องเนี่ย น้องดุไหมครับ
น้องร้อนค่ะ
ร้อนไม่ดุไหม
ไม่ดุค่ะไม่ดุค่ะจับจับจับให้หน่อยจับเลยค่ะจับเลยค่ะ
ไม่ดุนะ น้องลิลลี่นะครับผม น้องลิลลี่ลูกพ่อออมสินนะหุ่นมีขวัญสายสะพายคู่หนึ่งสวยก็ยังนี่
สวยคืออย่าง
จับมาจับมานะครับผม
จับมาเอาไปโชว์ให้สวย
สวยๆเลยนะครับผมน้องลิลลี่นะครับผมนี
สวยๆเลยเดินให้สวยๆเลย
่ เต็มเพจเลย
แกรนด์แชมป์ที่ 3ของปากช่องนะคะ
อันดับ3ของปากช่องปีนี้
ปีนี้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับผม
ผ้าคาดเหลืองค่ะ
ครับผมสุดยอดเลย
ถ้วยพระราชทานค่ะ
โอ้สุดยอดมากครับน้องลิลลี่สวยเลยนะครับหมดจดเดี๋ยวดูหางพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ โอ้
ยังไม่ได้อาบน้ำลงรถเพิ่งมา
เพิ่งลงรถมาเลยเหนื่อยเลย <laughs> ล่าสุดเป็นเท่าไหร่ครับเอาแม่ขอไม้หน่อย
เอาไม้หน่อยเอาไม้ไปเลย
ไม่ เอาผู้เบา เอาเหน็บไว้ครับ
สวัสดีครับ
ล่าสุดเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อ๋อน้ำหนักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ มีคนมาให้เท่าไหร่แล้ว
อ่ายัง
ยังเนาะยัง
นะครับยังครับยัง
ไม่มีแล้วก็ยังไม่ได้นั่นเอามาประกวดก่อน
จีบจีบกันอยู่ครับ ใช่ครับยังจีบจีบกันอยู่ครับ
ครับผม ยังจีบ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 กันอยู่แต่ว่ายังไม่เข้าเนาะ
ครับ
จีบจีบอยู่นะครับผมก็ เบิ่งตัวไฟงามแหม่สิวางได้ล่ะมันงามมันก็ อยากได้ของเพิ่นมันก็ต้อง
<laughs>
ใส่ค่าลมจักหน่อยนะครับผม <laughs> ต้องใช้คารมสักหน่อยนะอยากได้ควายงามเด้อน้องเด้อเพราะว่ามันงามนะครับผมน้องลิลลี่ควาย เผือกนะครับผมควายดอนงามมันก็หมดตัวนี่เห็นว่าเพิ่นเลี้ยงดีเพิ่น นี่ดีเพิ่นก็สิได้ควายงามควายดีจังซี่แหละครับผมนี่คือน้องลิลลี่ฝากไว้ในอ้อมอกใจเดี๋ยวขอดูลูกปังแปดริ้วได้ไหม
ครับ
อันนี้หมัดหมาด
โอ้ยผู้สาวมาได้ทางไหนเบิ่งได้ไหมล่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะติดตามอยู่ค่ะ
จับควายให้เป็นสีเพจพี่หน่อยได้ไหมวันนี้ <laughs> ได้ครับผม
ท้องสุกไม่ได้ค่ะ
เพชรอะ
อันนี้หมาดมาจากน้องจิก
โอ้ย
เพชร
สองถ้วยค่ะ
นี่หนองจิก2ถ้วย
อยู่บนรถเลยครับได้
ค่ะ ในพื้นที่กับโอเพ่น
ปาด
หมัดหมาดมาเลยค่ะ
กี่ปีนี่ครับเนี่ย
18 เดือน
18 ย่างเข้า19ครับ
ยังไม่ถึง2 ปี
ยังครับ
เพิ่งรักนี่เองค่ะ
ป้า ดสูงเกือบซ้ำผมเหรอ
ขาหลัง ขาหลังขาหลังขาหลัง
หมาดๆมาเลยที่จะลงรถขึ้น
ขาหลัง
โอ้โห
รถมาเนี่ย
ครับ
ยาวด้วยสูงด้วยแล้วอายุเพิ่งจะ18 เดือน
ได้กุดลังมาด้วยกุดลังน้องจิก
ได้สนามที่กุดลังหนองจิก
ค่ะน้องจิกน้องผัดฉากการพลวิชัยไม่ลงค่ะค่ะ
แล้วกันทะ ไม่ได้ลงแต่จะมาลงนี้คิดว่าจะเข้าสักรางวัลไหมครับ
อ๋อที่นี่ไม่ลงค่ะ
เอามาโชว์
เอามาเฉยๆค่ะ
เอามาเป็นเพื่อนน้องลิลลี่
ครับ
เอามาเพื่อไปงานโน้น
ครับผมครับผมมีงานไหนอีกครับ
<laughs>
ยังมีงานอีกใช่ไหม
มี
ที่ไหนครับ
อ๋อจะไป
อ๋ออุทัยธานี
แล้วก็จะกลับไปมันแกวหวานตัวนี้ของตัวนี้จะไปมันแกวหวาน
อ๋อแต่ว่าเอามาเป็นเพื่อนน้องลิลลี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ชื่อพี่อะไรครับนี่
วันนี้เพชรจ้า
เพชรจ้าครับ
พี่เพชรจ้านะครับผมเพชรจ้านะครับผมดุไหมครับ
ไม่ดุครับ
ไม่ดุ
ครับ
โอ้18 เดือนสูงซ้ำผมแล้ว
ลูกปังแปดริ้วครับ
ลูกปากแปดเลี้ยวน้องเจ้าสันนะครับผม
ครับ
18 เดือนสูงซ้ำผมเหรอแม่มันดีสูงกว่าผมเหรอเนี่ยนี่ถ้ามันเต็มควายมา2 ปี 3 ปีมันดีซ้ำใดนี่ แล้วควายเราค่ายเรามาจากไหนครับ
มาจากชลบุรีครับ
ช
เอากุญแจมาให้ไปเอาถ้วย
ลบุรี ชลบุรีชื่อฟาร์มอะไรครับผม
เอาแม่โน่นเอาแม่เอานี่มา
วัฒนานุกิจฟาร์มนี่เนาะ
ถ้าไม่ใช่อ่ะอันนี้ มันยังไม่มาค่ะ
อ๋อชื่อฟาร์มเราชื่อฟาร์มอะไรครับ
สติกเกอร์ฟาร์ม
สติกเกอร์ฟาร์มเอาอย่างงี้ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว
ครับ
ผมอยากไปดูควายอยู่ที่สติกเกอร์ฟาร์มเวลาผมเดินทางไปชลบุรี ผม
ก็ไม่ไกลจากลุงวงหรอกค่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อย ครับผม
0834209309 ค่ะ
ชื่อสติกเกอร์ฟาร์มนะครับผมฝากน้องเพชรจ้ากับน้องลิลลี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม
ค่ะ
นี่สุดยอดมากๆเลยนะครับลูกปังแปดริ้วแล้วก็ลูกออมสินนะครับผมขอให้ได้รางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะแล้วมีลูกช้างอุดรด้วยนะคะ
ครับ ครับตัวหนึ่งหัวคูคูนี่ลูกผู้ใดครับนี่
ลูกกระทิงผู้ครับ
กระทิงผู้
ครับ
ไอ้ที่ว่าเขาเล่า
เขาขั้น
เขาเป็นเล่ๆมันคือยัง ไอ้คือยังพี่น้อง
แมนครับ เป็นเขาขั้นช็อตไงครับ
เป็นขันเขาขั้นซ้อนใหญ่นะครับผมนี่ลูกกระทิงผู้เนาะพี่อะไรครับนี่น้องอะไร
ครับ ซับกันระยา
น้องซับกัลยาตัวเมีย
ครับ ตัวเมีย
ป้าตัวเมียเนี่ยมาหัวโคบันโตเถิก
<laughs> เขาก็ว่า
เหลียวมาวันตัวผู้เนี่ยเมื่อกี้นี่
เขาว่าคุ้ยเถิก
โอ้ดูว่ามันตัวผู้อีหลีเมื่อกี้นี่น้องซับกัลยาเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่หรอครับ
16 เดือนครับ
16 เดือน
ครับปี4 เดือน
ป้ามัน16 เดือนนี่มาตัวใหญ่ตัวนั้นสูงพ่อ135ป่ะครับเนี่ย
กะเกินอยู่ครับ
เกินอยู่เนาะ
ครับ
มื้อนี้มาประกวดรุ่น
รุ่น15 เดือนถึง 18
เพิ่งจะลงรถมาเลยเนาะนี่
ครับ
ประกวดพรุ่งนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่น้องซับกัลยา
15 ถึง 18 เดือน
ครับผมลูกกระทิงผู้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่งดู
ครับ ลงรุ่นควายยักษ์
เอาจับแล้วยางอ้อมเบิ่งยักบาทนะครับผม ได้ปะ น้องซับกัลยานะครับสวยมากเลยนะครับผม
ทำไหม
สวยเลยนะนี่เราไปเบื้องทางนี่พูดหรอ
ไปไป
พูดเหรอหางเนี่ยเป็นพั่วเป็นพั่วเลยไหม
ครับ
เฮ้ยมักแต่เขาเล่านี่แหละ
เขาไงขาไงครับ
สมกับว่าเราเป็นลูกกระทิงโผอยู่นะครับผมเมืองเขาเราได้ไหมล่ะ
ทรงลูกไปทางคอครับ
เวลาเฮาเลี้ยงนี่เฮามีเสริมแนวใดครับ
กะ หัวอาหารกับข้าวโพดบักเลยครับ
หัวอา หารข้าวโพดหมักเข้าให้เป็นเวลาจังใดครับ
กะเศร้ากับแรงครับ
เช้ากับแลงแค่นั้นเนาะ
แม่นครับ
ก็แค่นั้นได้ว่าคันอยากฮู้ก็นี่ก็ไปศึกษาได้อยู่ฟาร์มนะครับน้องอยากมีควายงามคือเพิ่นอยากได้ควายดีๆคือเพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังใดลองไปเบิ่งนะครับผม
ครับ ครับครับ
ยินดีต้อนรับเนาะ
ฟาร์มอยู่อุดรครับ
ไปเบิ่ง ฟาร์มอยู่อุดรชื่อฟาร์มอะไรครับ
ทินพัฒน์ฟาร์มควายงาม
ชื่อ
ทินพัฒน์ฟาร์มควายงาม
ทินพัฒน์ฟาร์มควายงามอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนาะ
ใช่ครับ
มื้อนี้เอามา
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวอันนั้นบ่แม่นของเฮาเนาะทั้งหลังนั่น
มอแมนครับ
อ๋อนะครับผมโอ้ยน้องซับกันระยะลูกกระทิงปูเด้อพี่น้องเด้อสวยงามหมดจดนะครับผมสวยเลยนะ
กระดูกดีครับ
งามเลยนะพี่น้องเฮา
เต็มดีครับ
สุดยอดที่ดีพี่เป็นคนที่เดินทางท่องเที่ยวไป อุดรนี่ ป้านั่นก็ได้
ครับ
เพราะว่าตะกี้อยู่โพนวิสัยอยู่อุดร
ครับ
ไปดูเดี๋ยวนี้ไปหาท้ายคลิปก็ไปดู
อ๋อครับ
เดี๋ยวถ้าไปทางอุดรอยากไปแวะไปเยี่ยมเบิ้งควายอยู่ฟาร์มพี่ขอเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร 0935311422
ซื้อหยังกับผู้จับควายอยู่นี่
มูโฟมครับ มูโฟม
หมูโฟม
ครับ
หมูโฟมไปเบิ้งนะน้องซับกันระยะนี่เป็นสีฟาร์มได้พี่น้องแล้วว่ามีควายงามอีกหลายเนาะ
จะมีอีกอยู่ครับ
มีอีกเดี๋ยวไปศึกษาน้ำเล่าพี่น้องเฮาเราเลี้ยงได้เรายังได้ควายงามจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ ครับ
เดี๋ยวฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องซับกันระยาลูกกระทิงผู้นะครับผม
ครับ
งานเกษตรนะครับผมเอาจับอยู่นี่ผู้ใดดิ
คำแพงครับ
คำแพง
ครับ
ลูกเจ้าสั้นนั่นบ่
แม่นครับ
มันรอป่านนี้ดิ <laughs> โอ้ มันอยู่ฟาร์มใดเดี๋ยวนี้อยู่ฟาร์มพ่อหรืออยู่ฟาร์มของพ่อ
อยู่ สอสมัยฟาร์มครับ
อ๋ออยู่สอนสมัยฟาร์มนะครับผม
อยู่น้ำเสียไข่ครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้
เมื่อนั้นไปเห็นลูกเพิ่น
ครับ
ลูกคำแพงนี่ล่ะเป็นตัวดอนอยู่บ้านสวัสดี
ครับเอามาอยู่ครับ เนี่ยตัวนี้ก็เอามาครับได้2 อาทิตย์
อยู่บ้านสวัสดีนี่ลูกเพิ่นเนาะนั่นนี่ก็แม่นเนาะ
ครับ
ไปเห็นอยู่บ้านสวัสดีว่ามันควายเถือกแหม่ที่แรกแหม่ตัวดอนแหม่
ครับ ครับ
ไม่ว่าไปเบิ่งใกล้ๆตัวแม่นะครับลูกคำแพงเราสูงเท่าไหร่ครับไอ้คำแพงนี่ เราให้บ่
บ่ให้ครับ
อ๋อคำแพงตอนนี้อายุเราเท่าไหร่หรอครับ
5 ปี 3 เดือนครับ
5 ปี 3 เดือนผู้สาวเราตอนนี้ผสมจริงบ่
ก็ผสมจริงอยู่ครับ
ผสมจริงเท่าไหร่ครับนี่
ผสม จริง2,000ครับ
2,000เอากับพ่อไปพ่อมาอยู่เด้อเนาะ 2,000ก็ได้เนาะ
ครับ งาน
พ่อนี่อยู่ครับ
ครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับนี่พ่อ
เอา60ชาไปครับ
เอา 60เนาะ
ครับ
เอา160นะครับน้องเฮาโอ้ย เห็นตัวจริงมันอยู่เทียนึงไปบ้านใดก็พ่อแต่ตอนนั้นแหม บ้านหยังก็บ้านสากุดติ
แม่น
นี่ล่ะนี่เห็นเทียที่สองนะครับผม5 ปีแล้ว
ครับ
โอ้เท่าใดล่ะนั่นมันล่าสุดครับ
ราคาเสีย
ครับ
ราคามันก็2 กิโล
เปิดไว้
2 กิโล <laughs> ผู้ใดมาสั่งให้ ผู้ใดให้
มีผู้ใหายอยู่
มีผู้ให้อยู่คือว่าเอารวด
มันบ่ท่านอยากได้
เอา อย่างนะครับผมนี่
ครับ
พี่คำแพงนะครับผมรอเลยนะลูกเจ้าสั้นเดี๋ยวนี้เจ้าสั้นยังอยู่ป่ะครับพ่อ
ครับ อยู่ครับอยู่
เป็นพ่อเจ้าสั้นนี่จักปีแล้วตอนนี้
เราสั้น9 ปีครับ
9 ปีที่เขา 10 แล้ว
9 ปีสี่เข้า 10แล้วครับ
บักก๊อตก็อยู่แมันบ่
แม่นครับ
เออเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คำแพงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
พี่คำแพงนะครับผมเรารอเด้อพี่น้อง
ครับ
แล้วเราก็บ่ให้นะครับ
ครับ
สูงซ้ำผมเลยนะ
ครับ
เตี้ยก็ผมอยู่5 เส้นนี่แหละนะครับผมแต่ว่ามันก็ตึงสูงเท่าไหร่ก็สร้างมันถึงมันสิโตใหญ่ปานนี่นะครับผม เอามีผู้สาวผู้สวยๆงามๆมานั่งเป็น สีเพจให้เนาะนะครับผมพี่คำแพงนะครับผม
<laughs> ครับ
สอสมัยฟาร์มขอนแก่นเนาะไปเรียนได้ไปเยี่ยมไปยามได้เนาะ
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเฮาอันนี้คือก้าวเจริญนะครับผม อันนี้คือก้าวเจริญตัวจริงเสียงจริงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่13 ปีตัวจริงมือนี่แหละก้าวเจริญนะครับผมไอ้โพดนะเป็นตะย่านให้นะครับพี่น้องเฮา ยอดที่เหลือเมืองได้ไหมล่ะ โอ้ อันบ่แห้งบ่มีกำลังวังชาอีหลีเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงควายผูใหญ่นี่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมมักควายเถิกใหญ่เด้อ แต่ว่ามาเห็นตัวจริงเข้าเจ้าแล้วมันโตใหญ่ขนาดนี้แล้วโอ้ เอายากครับพี่น้องเฮา
คงคิดถึงแต่เธอไม่มีวันหายไปเหมือนเงาที่ตามไปทุกที่หัวใจไม่ย้อนมา เพราะเธอมันยากจะลืมมันยากจะหา